อันนี้หมดฤทธิ์แล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ยังวีดวีดจะบ้าอยู่เลยค่ะ แม่จะบ้าค่ะเนี่ย แต่ตอนเนี้ย น้องหมดฤทธิ์น้องจะน่ารักมากเห็นไหม โอเคโอเคแม่ไม่ถอดแม่ไม่กวนโอเคนอนนะแม่จะลุกไปฉี่ได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเคน้องนอนค่ะน้องนอนไม่กวนไม่กวนไม่กวนโอเค หมดสภาพแล้ว น้องหมดสภาพแล้วค่ะ จากคว่ำๆเมื่อกี้กลายเป็นหงายท้องไปแล้ว โอเค ชม นี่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  โอ้โห ใครเนี่ยใครดื้อใครรื้อของแม่ ใครรื้อของแม่ ใครรื้อตะกร้าเล่นของเล่นเอาของเขาดีกว่าลืมไปตะกร้าเขานี่ใครเล่นใครรื้อพังใครรื้อห้อง ใครกินขี้ด้วยเมื่อคืนนี้ ใครกินขี้ด้วยเมื่อคืนนี้ ฮะ ฮะโอ้โห แม่ว่าหายไปไหน หันไปเก็บเช็ดชู่หยิบเช็ดชู่มาเช็ดเก็บอึ โอ้โหหายไปไหนก้อนหนึ่งเล็กๆแหวกปากดูเต็มเหงือกเลย โอ้โห อือหืออะ ทำอะไร หือ อือหือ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  อะ นั่งไปก่อนแม่เก็บที่นอนก่อน วันนี้แม่มีธุระมีนัดไปเอายาที่โรงพยาบาลรู้เปล่าพาเพลินไปอยู่กับป๊าสองคนนะ นั่งลงก่อนนั่งลงพาเพลินนั่งลงนั่ง หยุดเฉยๆ นั่งลงสวัสดีค่ะก่อน รอ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ้าว ค่อยๆเคี้ยว หมดหรือยังอย่านั่งลงเฉยๆสวัสดีค่ะอย่าสวัสดีค่ะ นั่งลง นั่งลงนั่งลง ค่อยเคี้ยว อ่ะสวัสดีค่ะก่อนขอมือ ข้างนี้อ่ะ ข้างนี้อ่ะ อ่ะนั่งเฉยๆสิ อ่ะแล้วเดี๋ยวเตรียมลงไปกินข้าวแม่อุ้มลงไป โอ้ ทำไมรื้อออกมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ทำไมไม่เล่นตุ๊กตาตัวเองทำไมไม่เล่นตุ๊กตาตัวเองนี่อยากดูแม่โอสอนยังไงสอนแบบนี้ตบตบตบนี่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  เล่นของตัวเอง สีชมพูเหมือนกันไม่ต้องมากัดอันนี้เข้าใจไหม โอ้โห นอนเลยนอนนอนพักผ่อนไปเดี๋ยวให้พาไปเดินเมื่อกินข้าวอิ่ม นะเข้าใจ นั่นแหละ โอ้โห ทำท่าสะบัดสะดิ้งรำคาญ เออ นั่นแหละเล่นของเจ้าไป